เกมรับอีกครั้งครับ อย่าให้ล้นนะครับ ล้นแล้วไม่ได้ทำนะครับ ดู ไม่ทำนะครับ ดู โอ้โห โอ้โหเวอร์ครับ เปิดหัวครับ มาครับวิ่งไปรอเลยครับ วิ่งโอ้โห รับอีกครั้งครับ มาครับไก่ยกขึ้นมา เปิดหัวครับพม่ามิว อืมครับ เปิดเข่าสวย ตีหัวแก้ไปก่อน เสียงทำฝั่งนี้ครับ อันนี้จะเบากว่านะครับ โอ้โห โอ้โห เวอร์ไปขาหนึ่งเลยครับ เปิดเข่าครับ โอ้โห คนละสไตล์ครับ โอ้โห มิดดั้มเลยครับ